หม้ออบลมร้อนได้ค่ะ หนูเป็นตุ๊ดแม่ให้บวชทำไงดีไม่อยากบวช แต่แม่ไม่ยอม แม่ก็ต้องตื่นก่อน แม่ก็ต้องตื่นก่อนการบวชมันบังคับกันไม่ได้นะ มันบังคับกันไม่ได้ ก็บอกกับแม่สิไม่พร้อม มีทางเดียวเลยก็คือไปแปลงเลย ไปแปลงแล้วที่ไม่ต้องบวช อันนี้ก็พูดพูดง่ายอีกเนาะมันก็ยากกันเนาะ การผ่าการแปลงมันก็ต้องใช้เงิน ทำไมต้องบังคับจิตใจกันให้บวชอ่ะ เออแม่นี่ก็ไม่ตื่น การทดแทนบุญคุณมันไม่ใช่จำเป็นต้องบวชอย่างเดียว มันมีหลากหลายวิธี บังคับจิตใจกันไปทำไม อืม ไม่ค่อยจะตื่น ขอหนึ่งบ้านนะคะอินทรีแดดเดียวค่ะ ทอดให้แล้วพร้อมทาน ไม่ยุยุงไม่เยอะค่ะพี่ยุงไม่เยอะ แต่ว่ามีที่ฉีดอยู่มีที่ไล่อยู่ อากาศเย็นอากาศเย็นยุงจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าวันไหนอากาศแบบอบอ้าวยุงจะเยอะ ถ้าอากาศหนาวหนาวเย็นเย็นอ่ะยุงมันไม่บินค่ะยุงมันขี้เกียจยุงมันหนาว ขอหนึ่งบ้านนะคะ ขอหนึ่งบ้านนะให้หนูหน่อยเร็ว สั่งแล้วสี่ร้อยกรัม ขอบคุณค่ะที่อุดหนุนขอบคุณค่ะ มีแต่คนสั่งแล้วสั่งแล้ว บ้านเงียบมาก ไม่เหมือนบ้านเราเลย ตอนกลางคืนควรเงียบนะคะ โดยปกติ เพราะ เราก็ต้องเคารพสิทธิ์คนอื่น ไม่ใช้สิทธิ์เกินส่วน เราจะทำกิจกรรมอะไรก็ได้ไม่มีใครบังคับเราหรอกเราจะนอนกี่โมงก็แล้วแต่เราแต่การใช้เสียง โดยเฉพาะถ้าแบบว่าบ้านใกล้เคียงกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ควรใช้เสียงดังจนมันไปรบกวนเพื่อนบ้าน ใช่ไหม แต่ต่างจังหวัดเขาจะเป็นอย่างนี้แหละค่ะมืดแล้วเขาก็เข้าบ้านใครบ้านมัน โดยเฉพาะถ้าเป็นคนแบบ คนแก่คนสูงวัย บ้านใครบ้านมัน บ้านใครบ้านมันนอนกันแล้ว เขานอนหลังข่าวพระราชสำนักเนี่ยสองทุ่มครึ่งสามทุ่มเขานอนกันหมดแล้วค่ะ ต่างคนต่างนอน มีดิฉันนี่แหละนอนสาย อะไรวะในใบมันบอกว่ามีบล็อกเคอรี่นะนี่ไม่เห็นมีเลยสักอัน ในหลวงพระราชินีเสด็จจีนเห็นข่าวอยู่ค่ะตามข่าวอยู่ อ๋อถ้าทำบุญให้บรรพบุรุษและบรรพบุรุษไปเกิดแล้วบุญจะบุญจะไปไหนบุญก็กลับมาหาเราค่ะ บุญก็จะกลับมาหาทายกผู้ให้ แต่คนที่เราอุทิศไปก็จะไม่ได้นะคะถ้าเขาอยู่ในฐานะที่ไม่สามารถ รับส่วนบุญที่เราอุทิศให้ได้ บุญนั้นก็จะย้อนกลับมาหาเรา ผู้เป็นเจ้าของทาน เข้าใจไหม เหมือนเราส่งของให้ ให้ใครสักคนหนึ่งแล้วเขาไม่รับอ่ะ ของนั้นก็จะตีกลับมาหาเรา บุญที่เราอุทิศก็เหมือนกัน เขาก็เลยบอกว่าในคัมภีร์เขาเลยบอกว่าทายกไม่เป็นผู้ไร้ผล ก็คือ เจ้าของทานยังไงก็ได้อานิสงส์ได้ผลของทาน แต่คนที่เราตั้งใจจะให้เขาอะได้หรือเปล่านั่นก็สุดแล้วแต่ ว่าเขาจะอยู่ในฐานะที่รับรู้ถึง บุญที่เราอุทิศให้เขาหรือไม่ เข้าใจไหม เขาถึงบอกไงว่าบุญใครกรรมมัน บุญใครกรรมมัน แต่ว่าการระลึกถึงบุพการีชนมันเป็นเรื่องดีนะคะมันเป็นความการแสดงถึงความกตัญญูมันไม่เสียหายมันไม่ใช่เรื่องเสียหาย อืมแต่ทำไปแล้วก็ไม่ต้องมานั่งเป็นทุกข์ว่าเขาจะได้หรือไม่ได้อันนี้ก็สุดแล้วแต่ สุดแล้วแต่มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราต้องมา ต้องมาอันนี้ เราก็ทำไป ที่ทำก็คือทำเผื่อเข้าใจไหม ทำเผื่อเราไม่รู้ เราไม่รู้บางทีญาติเราบรรพบุรุษเราอาจจะอยู่ในฐานะที่รอคอยส่วนบุญเราอยู่ก็ได้ ก็ทำไป แต่ถ้าไม่อยู่แล้วก็ไม่เสียหายบุญนั้นก็กลับมาหาเรา เราก็ได้คนเดียวเต็มๆ แค่นั้น ขอหนึ่งบ้านนะคะขอบคุณค่ะ ตั้งแต่ผมนั่งฟังมาหลายปี อืม เทวดาไม่ได้รับเหรอครับได้ถ้าเขาอนุโมทนา เทวดาอยู่ในฐานะที่สามารถอนุโมทนาบุญกับเราได้นะ เทวดาฟังธรรมยังได้เลย ทำบุญยังได้เลยเทวดา อืม มีเรื่องเล่าเยอะแยะ ในธรรมบทอะแต่พระพุทธเจ้าจะตำหนินะ พระพุทธเจ้าไม่ค่อยแบบว่า พระพุทธเจ้าหรือแบบพระสาอสีติสาวกอะ เวลาท่านออกนิโรธสมาบัติอะถ้าท่านรู้ว่าเทวดามาแย่งบุญคนเข็นใจเนี่ยท่านจะแบบตำหนิ พระอินทร์น่ะยังอยากทำบุญเลยพระอินทร์ยังอยากทำบุญเลยเพราะว่ากลัวบุญหมดอยู่บนสวรรค์ก็กลัวบุญหมดกินบุญเก่าก็กลัวบุญหมด ขอหนึ่งบ้านนะคะ ขอหนึ่งบ้านนะคะเฮ้ยพี่แพรรี่ไลฟ์สดหล่อนไปอยู่ไหนมาฉันไลฟ์ทุกวัน หล่อนไปอยู่ไหนมาคะฉันอยู่ช่องนี้ทุกวันฉันไลฟ์ทุกวันจ้า ฉันอยู่ช่องนี้ทุกวันจ้า ไปไหนมาคะ อยู่ช่องนี้ทุกวันจ้ะ กินอกไก่อยู่ เคยได้ยินว่าอุทิศบุญจะได้เฉพาะผู้ที่เกิดเป็นเปรตแล้วก็ต้องเป็นปรทัตตู เขาจะมีชื่อเรียกอยู่ปรทัตตูปชีวิกเปรต เปรตที่ เอ่อ อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะ เปรตที่อาศัยส่วนบุญที่คนอื่นให้อะ เหมือนญาติพระเจ้าพิมพิสารอย่างเงี้ย เหมือนญาติพระเจ้าพิมพิสาร แต่ถ้าอย่างไปเป็นสัตว์เดรัจฉานอย่างเงี้ยยากและไม่ได้ ไม่ได้แต่เทวดาได้ ได้ถ้าเขารับรู้กุศลที่เราทำให้อุทิศเจาะจงให้ แล้วเขาต้องอนุโมทนานะอนุโมทนา บุญสำเร็จด้วยการ มันจะมีบุญประเภทหนึ่งไงบุญที่สำเร็จด้วยการอนุโมทนาบุญอ่ะบุญอนุโมทนาส่วนบุญอ่ะ ก็ได้ ได้ แต่อย่าไปรออย่าไปหวังให้ใครทำให้เลยทำเองเถอะทำไว้เองเถอะ เราจะไปรู้ว่าไงตายแล้วเราจะไปอยู่ตรงจุดไหน เราจะไปรู้ว่าไงตายแล้วเราจะไปอยู่จุดไหน ทำที่พึ่งไว้ให้กับตัวเองเถอะ ปุญญานิปะโลกัสมิง ปฏิท่าหุนติปานินัง ปุญญานิปะโลกัสมิง ปฏิท่าโหนติปานินังบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกอื่น ในโลกหน้าก็ต้องอาศัยบุญ สามสิบเอ็ดบ้านแล้วค่ะ ขออีกเก้าบ้านนะคะกดเลย ขออีกเก้าออเดอร์ค่ะใครอยากกดเชิญนะ วันนี้แม่ค้ามาดึกหน่อยสามทุ่ม แต่ก็ยังไม่ถือว่าดึกมากนะคะ สวดมนต์กับทำจิตให้ดี แบบไหนได้ผลมากกว่ากันมันสามารถทำร่วมกันได้นะคะ การสวดมนต์ก็คือรูปแบบของการทำจิตให้ดีอย่างหนึ่ง ไม่ไม่ต้องไปแยกกันค่ะ การสวดมนต์ก็คือการการรูปแบบของการทำจิตให้ดีได้แบบหนึ่ง อืม การทำจิตที่ดีให้ดีก็อาศัยการสวดมนต์ได้อย่างหนึ่ง ไม่ต้องแยกกันค่ะสามารถทำคู่กันได้เลย ทำอันนึงแล้วได้ประโยชน์สองอย่างได้เลยได้ทั้งสวดมนต์ด้วยได้ทั้งจิตใจดีด้วย ขอหนึ่งบ้านนะคะขอบคุณค่ะ ขอหนึ่งบ้านนะคะขอบคุณค่ะ อินทรีแดดเดียวทอดให้แล้วพร้อมทานไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลย ใจดีกดตะกร้าเลยค่ะ มีปรุงรสนะไม่รู้อิสลามทานได้ไหม แต่ไม่ได้ใช้น้ำมันหมูทอด ใช้น้ำมันพืชนะคะ เก้าร้อยสิบสามท่านขอหนึ่งบ้านเร็ว อีกแปดบ้านค่ะขอบคุณค่ะแปดบ้าน ไม่ใช่อินทรีเค็มนะคะเป็นอินทรีสดทอดให้เลยพร้อมทาน ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟก็ทานได้แต่ถ้าใครจะอุ่นแนะนำให้ใส่ไมโครเวฟหรือหม้อหม้อทอดไร้น้ำมันสองนาทีนะคะ ทานได้เลย ใส่ตู้เย็นไม่ต้องใส่ช่องฟรีซนะคะใส่ช่องธรรมดาอยู่ได้สองอาทิตย์ อันนี้สี่ร้อยกรัมค่ะสี่ร้อยกรัม จะได้ปลา สามถึงห้า ชิ้นนะคะตามน้ำหนัก สี่ร้อยกรัมค่ะ สี่ร้อยยี่สิบเก้าบาท แต่ TikTok ให้ส่วนลดตั้งยี่สิบบาทเหลือสี่ร้อยเก้าบาทเองเนี่ยโคตรถูกเลย TikTok ให้ส่วนลดแถมส่งฟรีอีก ต่างหาก ส่งฟรีค่ะ ส่งให้ฟรีๆเลย กดตะกร้าได้เลย อะไรลูกหืม ดามทำไมลูก หืม อะไรอะลูก ไปไหน หลังบ้านเหรอ มาไปไปหลังบ้านไป ขออีกเจ็ดออเดอร์นะคะ ขออีกเจ็ดออเดอร์นะ คุยกันได้ทุกคนพิมพ์มา ดิฉันไปเรื่อยๆนะคะช่องนี้จะไม่หวือหวามากนะ แล้วแต่ประเด็นคำถาม ช่องนี้เน้นไปเรื่อยๆค่ะ อืม มันก็จะเห็นข้อความ แมวเมื่อวาน ที่บ้านมีแต่แมวตัวเมียค่ะ ที่บ้านมีแต่แมวตัวเมีย ไม่มีตัวผู้ ไม่ได้เลี้ยงตัวผู้ค่ะ ใส่บาตรเมื่อเช้าลืมกรวดน้ำค่ะ เพิ่งนึกได้ตอนกลางวันบุญไม่ได้สำเร็จที่ว่ากรวดน้ำหรือไม่กรวดนะคะ บุญสำเร็จที่เจตนาค่ะมีความตั้งใจ เจตนาสี่ปุพพเจตนา อะไรอะ มุจจมุตตเจมุต มุญจนะเจตนาปรัมปรเจตนามันจะมีอยู่ที่ฉันจำจำได้ไม่หมดนะคะจำไม่ไม่แม่น มีความตั้งใจวัตถุทานบริสุทธิ์เรามีความตั้งใจในการจะให้ ในขณะให้และหลังให้ ก็ได้อานิสงส์แล้วมันไม่ได้เกี่ยวว่ากรวดน้ำหรือเปล่านะคะ บุญไม่ได้สำเร็จตรงที่การกรวดน้ำบุญสำเร็จที่ความตั้งใจ การกรวดน้ำเป็นแค่รูปแบบหนึ่ง ของการอุทิศบุญเฉยๆการกรวดน้ำเป็นแค่ เป็นแค่รูปแบบหนึ่งของการอุทิศบุญเฉยๆค่ะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่าได้บุญหรือไม่ได้บุญไม่เกี่ยว มีก็กรวดค่ะ เตรียมให้เรียบร้อยถ้าอยากกรวดเหมือนที่ฉันทำบุญที่ฉันก็กรวดน้ำตามธรรมเนียมปกติ มีเราก็กรวดถ้า ถ้าวันไหนเราจะไปทำบุญที่เราไม่ได้พร้อมไม่มีที่กรวดเราก็ไม่ต้องกรวด แค่นั้นเลยง่ายจะตายจะไปคิดจะไปคิดมากจะไปทำบุญแล้วจะไปติดรูปแบบทำไม เออเตรียมแล้วก็กรวดวันไหนไม่มีแล้วก็ไม่กรวดกรวดแห้งเขาเรียกว่ากรวดแห้งกรวดแห้งคือไม่ต้องกรวดน้ำ เข้าใจเปล่า อีกสามบ้านค่ะ ถ้าไม่เชื่อไปเรียนเก้าจะเชื่อใคร <laughs> ขู่แล้วนะเนี่ย ไม่เชื่อประเรียนเก้าแล้วจะเชื่อใครคะเนี่ยนี่ประเรียนเก้านะ ไม่เชื่อประเรียนเก้ากันเลยเหรอ อืม <laughs> มีวุฒินะไม่ได้พูดเอาเองมีวุฒิมีใบนะ <laughs> ฮะไม่เชื่อประเรียนเก้าหรอ กดตะกร้านะคะขอบคุณค่ะขอหนึ่งออเดอร์ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเก้าร้อยท่านนะคะ ใจดีกดปลาอินทรีไปทานกันสักออเดอร์หนึ่งได้ไหมคะให้แม่ค้าหน่อยขอบพระคุณค่ะ นะวันนี้ออเดอร์ขึ้นไวมาก ออเดอร์ขึ้นไวค่ะ ดีค่ะ จริงใจสุดครับช่องนี้คนตื่นสายตื่นสายค่ะ ดิฉันก็ตื่นสายตื่นตื่นเที่ยงทุกวัน ตื่นมาปุ๊บก็กินข้าวเลยข้าวเช้าตอนสิตอนสิบเอ็ดโมง ทุเรียนทอดมีค่ะ ขอสั่งไปชิมก่อนได้ค่ะแบบแพ็คเล็กไงคะมีแพ็คเล็กนะ แพ็คเล็กแค่สองร้อยสิบเก้าบาทเองเพราะว่าได้ส่วนลดจาก TikTok ยี่สิบบาท TikTok น่ารักมาก TikTok ใจดีให้ส่วนลดค่ะ ป้า บ้านคุณแพรรี่รั้วบ้านแบบนี้กลางกลางคืนข้างนอกดูมืดมืดคนแปลกหน้าอะไรวะ เข้ามาคนแปลกหน้าปีนเข้ามามีอะไรป้องกันได้บ้างไหมมีเดอะกันค่ะ มีเดอะกันป้องกันได้ค่ะเดอะกัน มีเดอะกันป้องกันได้ กล้องวงจรไม่เห็นนะกล้องวงจรเนี่ย เห็นเห็นกล้องวงจรไหม นี่หนึ่ง แล้วข้างในอีก ข้างในอีกหนึ่งตัว สองตัว ในครัวก็มี ไม่มีค่ะที่นี่ไม่ได้ที่นี่ไม่ได้ดูแบบดูแบบเอ่อ บ้านป่าเมืองเถื่อนขนาดนั้น มีแต่บ้านคนอันนี้ก็บ้านคนเห็นไหม บ้านคน ตรงนู้นก็บ้านคนนะ บ้านญาติกันหมดเลยล้อมเนี่ยล้อมรอบมีบ้านคนหมดเลย ล้อมรอบมีบ้านคนหมดเลยบ้านญาติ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 กัน ไม่น่ากลัวค่ะ ไม่ได้น่ากลัว ไม่เคยมีไม่เคยมี เอ่อเหตุการณ์โจรกรรมเลยนะคะ ไม่มีเลยเนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยไม่เคยมีเท่าที่ดิฉันศึกมาแล้วมาอยู่เนี่ยยังไม่เคยมีแบบโอ้โจรปล้นโจรขึ้นบ้านนั้นเพราะว่ามันอยู่คนในชุมชนอ่ะมันคือมันยังมีคนรุ่นเก่ารุ่นอะไรอย่างเงี้ยคือคนมันอยู่ด้วยกันมาโตด้วยกันมาคือมันคือแบบ มันคือคนในหมู่บ้านอ่ะทุกคนก็รู้จักกัน เกื้อกูลกันมันไม่ใช่คนต่างคนต่างอยู่ มันไม่